พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ บ่ายๆนะครับผมก็ผมจะพยายามจะทำคลิปดีๆเกี่ยวกับพระเครื่อง ก็จะประมาณวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนก็ คอยรับชมติดตามหรือว่า ย้อนหลังดูย้อนหลังก็ได้เพื่อนๆเพราะว่าการไลฟ์สด การไลฟ์สดบางทีผมก็เดี๋ยวก็จะรีบอัปโหลดบางทีก็เพื่อนๆพักผ่อนด้วยวันอาทิตย์ด้วยยังไงก็ย้อนดูก็ขอขอบคุณ อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่ อ่ามียอดการติดตามเพิ่มขึ้นก็เป็นกำลังใจนะครับผมคือว่าจะได้ให้ผมมีกำลังเป็นกำลังใจคือว่าจะ ที่จะไป หาพระเครื่องดีๆไปหาข้อมูลที่ถูกต้องมานำเสนอเพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางที่ว่าเพื่อนๆจะได้ เช่าหาบูชาก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาเช่าหาบูชาที่ผมเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนภูมิลำเนาไหนเพื่อนๆไปเช่าอ่าณอ่าพื้นที่นั้นก็ได้ครับผมหรือถ้าเพื่อนอยากจะแบบจะมั่นใจเช่ากับนายเทิงพระเครื่องแน่นอนอันนั้นผมก็ยินดีครับผมเพราะว่า อ่าก็จะเป็นยังไงอ่ะเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็มีเป็นกำลังทรัพย์ด้วยนะเพื่อนเพราะว่าผมว่าทำทุกอย่างเวลาเราไปไหนทุกวันนี้มันก็ต้องใช้เงินใช้ทองก็เหมือนเป็นปัจจัยสี่นะครับผมเพื่อนๆอ่าก็วันนี้ก็ บางท่านก็ถามว่าอ่าก็ตอบให้ว่าอ่านายเทิงพระเครื่องของพระอะไรครับผมอ่านี่ครับวันนี้ผมก็ของจะของติดตัวนะครับผมก็เป็น อ่านี่นะครับ สมเด็จสมอเก้ารุ่นแรกพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่เพื่อนๆหลายคนบอกว่าองค์ใหญ่ไป หรือว่าหนักไปหรือเปล่าอ่าผมขอบอกเพื่อนๆนะครับผมก่อนที่ว่าเพื่อนจะออกจากบ้านจะไปทำงานจะขับรถลงเรือหรือว่า จะไปทำกิจการใดๆทั้งสิ้น ก่อนออกจากบ้านอาราธนาท่านท่องนะโมสามจบแล้วก็นะสิวังพมามะอุนะสิวังพมามะอุนะสิวังพมมาอุแค่นี้ท่านก็ จะคุ้มครองเราแล้วก็เป็นสิริมงคลกับเราด้วยครับผมเพราะพออาราธนานึกถึงพุทธคุณของหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วก็คล้องนะครับผมผมรู้สึกเบานะผมไม่หนักอย่างที่เพื่อนอันนี้ผมใส่กรอบด้วยนะเพื่อนผมยังรู้สึกว่าไม่หนักนะเพื่อนไม่หนักเลยนะครับเพื่อนลองดูลองดูที่เพื่อนๆเช่าหาไปจากผมแล้ว ไปหากรอบหาเลี่ยมเลี่ยมพลาสติกก็ได้เพื่อนร้อยหนึ่งแปดสิบบาท หรือว่าเพื่อนที่ว่าพอจะมีกระตังก็ ใช้กรอบไมคอมแบบผมก็ ก็สองร้อย สามร้อยอยู่ประมาณนี้เพื่อนแล้วแต่เกรดแต่ของผมก็มีจำหน่ายหรือว่าจะให้จัดหาให้ผมก็จำหน่ายอยู่ที่กรอบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนถึงสามร้อยแล้วแต่ลวดลายนะครับเพื่อนอ่านี่แหละครับเป็นพระที่ผมตั้งแต่ผมทำคลิปอ่าวัดหนองตะแก้วสมเด็จสมอเก้าผมก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะเพื่อนอ่าการงานการเงินแล้วก็การเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อนรู้สึกดีขึ้นเพื่อนลองลองทำตามผมดูนะครับผม วันนี้ผมก็เหมือนเดิมนั่นเพื่อนก็พอดี เมื่อเช้าหรือว่าเมื่อสายพอดีพี่สทท่านให้นำนำเสนอสมเด็จสมอเก้ารุ่นสองนะครับเพื่อนอที่ มีหลายท่านสงสัยว่ามีการปลุกเสกจริงหรือเปล่านำมวลสารที่ไหนมาแล้วก็ เช่าหาบูชาไปแล้ว พุทธคุณเป็นยังไงเหมือนเดิมไหมหรือว่าเกจิที่ปลุกเสกปลุกเสกจริงไหม หรือว่า วัด นำมวลสารเก่ามาแล้วก็มาทำการผลิตจากโรงงานสั่งมาแล้วก็เอามาจำหน่ายในวัด คลิปนี้เดี๋ยวมีคำตอบครับพอดีผมก็จะทำให้ให้กระจ่างเอาเป็นว่าเมื่อคลิปที่แล้วมันอาอาจจะยังไม่กระจ่างก็ฝาก เพื่อนๆที่เข้ามาก็คลิปผมไม่นานนะเพื่อนแต่ว่ามีสาระแล้วกันนะครับไม่นานผมก็จะรีบพูดรีบจบแล้วก็รีบอัปโหลดนะครับผมก็ รับชมรับฟังเลยครับสมเด็จสมอเก้ารุ่นสองนะครับเพื่อนๆผมมีจะเป็นภาพนิ่งนะครับเพื่อการปลุกเสก ของเกจินะครับก็เวลาเพื่อนเช่าหาไปแล้วเพื่อนจะได้นำไปบูชาได้สนิทใจครับผมสวัสดีครับทักทายได้ครับพี่ทวินสวัสดีครับผมนี่กับ เอฟ ซี นะครับผมโอ้สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ไปไปไปชมกันเลยครับรุ่นสองนั่นเพื่อนรุ่นสองนะ อ่าเพื่อนเพื่อนรุ่นสองนะครับ นี่ครับผมเหมือนเดิมอ่าผมมีอะไรใหม่ๆผมก็จะนำมาเสนอเนี่ยมีรูปนะครับผมมีรูป มีรูปมีใบโพไอใบสมอ อ่าผมมีมาให้มีให้ให้เพื่อนๆดู ก็ วันนี้ก็ นี่นะครับผมก็จะเป็นรุ่นสองนะเพื่อนรุ่นสองที่ ถาม คือว่าอยากรู้อ่ะใครๆก็อยากรู้นะครับผมเพราะว่าวัดหนองตะแก้วเป็นอ่า วัดที่ว่าผมทำแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆเวลาทางวัดมีวัตถุมงคลหรือว่ามีงานก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับผมวันอาทิตย์ที่สิบหกเดือนนี้นะครับตุลาเป็นงานกฐินนะครับผมงานกฐินที่วัดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะไปร่วมทำบุญกับทางวัดแล้วก็เช่าหาบูชาตอนนี้ที่วัดมีนะครับผมที่วัดมีรุ่นสองก็อาจจะเหลือไม่เยอะแล้วเพื่อนๆทำบุญก็รีบอ่า อ่าเก็บเช่าหาบูชาเพราะว่าจำนวนการสร้างไม่เยอะวันนี้ผมก็จะมาบอกอ่าวิธี ไม่ใช่บอกวิธีเป็นการ แนะนำแล้วก็มีพิธีการปลุกเสกแต่ว่าเป็นภาพนิ่งนั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะได้กระจ่างจะได้รู้ว่าเออบางท่านก็บอกพระเก๊หรือเปล่ารุ่นสองมีการปลุกเสกหรือเปล่ามีการปลุกเสกครับผมก็ จะมาไล่เรียงนะครับผมไล่เรียงตั้งแต่ ส่วนส่วนผสมหรือว่าการมวลสารเอามวลสารบางทีคำพูดผมก็จะเป็นแบบบ้านๆนั่นเพื่อนเพื่อนๆก็ไม่ถือสายแล้ว FC เก่าเขารู้แล้วอ่ามวลสารอ่า อ่ายังไงลำดับที่หนึ่งนะลำต้นเลยก็คือเป็นมวลสาร มวลสารเก่านั่นเพื่อนเป็นมวลสารเก่าเป็นมวลสารเก่าที่ว่า ผมเคยนำเสนอที่ว่ามีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กจะแตกเยอะที่สุดนะครับผมส่วนพิมพ์ใหญ่ก็ยังพอมีเหลืออยู่อ่าก็เป็นนำมาบดมาบดอ่าเป็นมวลสารแล้วก็มีอ่านี่ใบสมออ่านี่นะครับใบสมอเพื่อนเป็นมวลสารที่ว่าเนี่ยอยู่ในรุ่นสองเนี่ยใบสมอเผื่อ เพื่อนๆท่านใดอ่าคนที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะเพื่อนบางทีคนเขาอยู่กรุงเทพหรือว่าภาคกลาง บางท่านเขาไม่รู้จักต้นสมอนั่นคืออะไรต้นสมอก็จะมีลูกกลมๆนะครับผมเดี๋ยวว่างๆถ้าอ่ากรรมการวัดหรือพี่ๆท่านใดที่อยู่ที่วัดเขาจะส่งให้จะได้เอามนุนี่คือลูกสมอแต่ไม่ใช่ว่าจะไปเอามาง่ายครับก็มีการขอเป็นเป็นมีคำคำขอกับเพื่อนๆท่านใดอยากจะได้มาบูชาแบบนี้ก็ไปอาราธนาถามคนที่วัดถามพระถามกรรมการวัดผู้ใหญ่บ้านกำนันที่นั่นน่ะเขาจะมีเวลาเราไปทำบุญนั่นเพื่อนเพื่อนๆอยากจะได้มาติดไว้เพื่อเป็นสิริมงคลเนี่ยอย่างผมก็เอามาเคลือบไว้แบบนี้ก็โอเคนั่นเพื่อนนะค่าเคลือบก็สิบห้าบาทใบหนึ่งก็เพื่อนๆก็มาแล้วก็เก็บ มาเนี่ยใบสมอนี่คือหนึ่งมวลสารที่ว่าอยู่ในอ่าองค์รุ่นสององค์นี้เนี่ยมวลสารนะครับผมอ่าใบสมอนะอ่าผ่าน แล้วก็ อันที่สามก็จะมีผงผงพุทธคุณก็เป็นผงพุทธคุณที่ว่ารวมคำว่าผงพุทธคุณคืออะไรก็จะเป็นมวลสารที่ว่าเป็นพวกอ่าเกสรดอกไม้เป็นว่านยาว่านวิเศษแล้วก็เป็นนำมาบดนั้นเมื่อนำมาบดนำมาอ่าเขาจะมีกรรมวิธีถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้ก็รู้ถ้าไม่รู้ก็ค่อยรับฟังก็จะเป็นการนำ บดส่วนมากก็จะเป็นปูนขาวปูนเปลือกหอยสีขาวนะเพื่อนนะที่ว่าส่วนมากที่ว่าจะนำมาผสมนะในสมเด็จในพระผงทุกรุ่นน่ะเรียกว่าเปลือกหอยคือว่าเปลือกหอยเขาจะมีความพิเศษของเขาอยู่นะครับผมซึ่งหลักวิชาการอะไรก็เอาพอคร่าวๆนะผมจะให้ไปเจาะจงว่าแยกมวลสารนี่คืออะไรบางทีผมก็ไม่อยากจะทำคลิปมันนานนะครับผมเอาเป็นว่ามีปูนขาวมีปูนเปลือกหอยที่ว่านำมาบดเป็นมวลสารกับว่านร้อยแปดเกสรดอกไม้มีน้ำผึ้งเป็นตัวประสานแล้วก็มีน้ำยาทำให้มันแข็งแล้วก็มี อ่าผงตะเคียนอ่าผงตะเคียนอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไพฑูรย์สวัสดีกับ เอฟ ซี สุพรรณครับผมสวัสดีครับผมแล้วก็นำมาบดอ่านี่คือขั้นตอนการทำอ่ามวลสารนั่นเพื่อนเอาแบบคร่าวๆนะคือว่าบางท่านบางอ่า เอฟ ซี เขาก็ไม่รู้ผมก็จะอธิบายให้เข้าใจกันนะครับผมแล้วก็มีผงมวลสารจากอ่าอ่าเป็นเศษทรายจากอ่าเศียรพระองค์พระประธานอันเก่าอ่ะที่ว่าอยู่ในโบสถ์อ่ะเพื่อนเข้าใจไหมคือว่ามันแตกหักชำรุดก็ได้นำตรงนั้นน่ะคือเป็นมวลสารอีกหนึ่งมวลสารที่เข้มขังแล้วก็ อ่ามีการปลุกเสกนำมา อ่าคลุกเคล้าแล้วก็ ไปจ้างโรงงานจ้างโรงงานปั๊มมาส่วนกอง กล่องก็เป็นอ่าโรงงานเดิมที่เดิมเพราะว่าเหมือนกับรุ่นแรกนั่นเพื่อนอ่าเนี่ยข้างนอกก็เหมือนเดิมก็คือว่ารูปลักษณ์กล่องนี้ก็คือว่าเป็นกล่องรุ่นแรกนั้นเพื่อนต้องแบบนี้กล่องรุ่นนี้อ่าข้างนอกสีข้างนอกสีทองอ่าเออข้างในสีเงินนั่นเพื่อนนะแล้วก็อ้าวก็จะได้ อ่ากระจ่างอีกอ่ากล่องข้างในมีลายข้างในก็มีวงกลมสีวงเป็นแบบนี้แบบนี้ทุกกล่องแล้วตรงกลางนี้ก็มีตัวเลขนั้นเพื่อนเห็นไหมอ่าแล้วแต่จะเป็นเลขโหลเลขรุ่นแต่ไม่ใช่ใบหวยใบเลขนั่นเพื่อนออกไปแล้วถูกกันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อ่านี่ก็เป็นตัวเลขนั่นเพื่อนนะอ่าเป็นเลขอยู่ตรงนี้อันนี้คือกล่องที่ใส่สมเด็จสมอเก้ารุ่นหนึ่งและรุ่นสองนั่นเพื่อนรุ่นหนึ่งและรุ่นสองเพื่อนฟังไม่ผิดหรอกเนี่ยอ่าผมบอกหมดแหละแล้วก็จะมีพลาสติกรองแล้วก็ ตำหนิที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือหรือรุ่นสองนั่นเพื่อนเนี่ยเวลาเราอ่าใส่พระไปปุ๊บเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะกดไม่สนิทคือว่าเป็นที่พลาสติกตัดมานะจะเป็นแบบของแท้นะจะเป็นแบบนี้หมดอ่า อ่าบางองค์ที่ว่าผมส่งไปถ้าผมมีเวลาผมก็จะกรีดตรงนี้หน่อยนึงให้มันเข้าไปสนิทแต่ส่วนมากผมก็ไม่ได้กรีดผมก็จะเอากระดาษเทชชู่กระดาษเทชชู่อ่าปิดหน้าพระแล้วก็ประกบส่งให้เพื่อนๆมาอยากจะให้ไปเดิมๆคือว่าทุกกล่องนะครับคือว่าเกิดจากการตัดตัดนะเนี่ยตัดไม่ไม่ ไม่ไม่พอดีอ่าก็จะเป็นตำหนิพิมพ์ทรงทุกรุ่นไม่ว่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางรุ่นหนึ่งรุ่นสองเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเพราะสั่งมาจากที่เดียวกัน กล่องละสองบาทห้าสิบสตางค์โดยการอ่า สั่งจัดทำโดยพี่สอพี่สอทอสมพองเบอร์ท่านมีโทรไปสอบถามได้เบอร์ท่านอยู่ในเพจวัดหนองระแก้วนะครับโทรไปถามได้ท่านรับทุกสายท่านให้ความรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลของวัดหนองระแก้วอย่าง ละเอียดผมก็นำข้อมูลจากท่านมาวันนี้ก็เลยได้นำมาเสนอ อ่าส่วนตำหนิพิมพ์ทรง อ่ารุ่นแรกรุ่นแรกตรงไหนมีรุ่นสองไม่มีนะเพื่อนอ่ามาดูชัดๆอีกทีอ่ะเดี๋ยวผมตีกล้องให้ก็ได้ชัดๆอีกทีนึงก็คือเนี่ยอ่าปลายเกตซุ้มเนี่ยครึ่งวงกลมนะเพื่อนๆจำได้อยู่แล้วผมไม่ต้องเขียนนะวันนี้เดี๋ยวไปไวๆนะตรงเนี้ยครึ่งวงกลมเนี่ยไม่มีนะเพื่อนไม่มีส่วนเนื้อเนื้ออ่าเนื้อก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนเดิม จะเป็นแบบอ่าไม่เรียบอ่าเพื่อนไม่เรียบไม่เรียบไม่เนียนโดยเฉพาะอ่ารุ่นแรกนะรุ่นแรกนี้ก็คือว่าจะมีแตกร้าวแตกร้าวในองค์พระคือเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรเกิดจากมวลสารนั่นเพื่อนคือว่าอายุตีไปกลมๆเลยสิบปี การเก็บรักษาอุณหภูมิความร้อนความชื้น มีผลนั่นเพื่อนมีผลอ่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจมีรอย แตกมีรอยร้าวรอยลานคือว่านั่นแหละครับของแท้โดยเฉพาะอ่าที่ว่าผมมีนะที่ว่ามีเนื้อดินมีดินปวกอ่าดินอ่าเขาเรียกอะไรแมงล่าแมงหมาล่านะที่ว่าอ่ารุ่นหนึ่งอ่ะจะเก็บไว้ที่กุฏิของเจ้าวาด ก็จะเกิดก็จะกองไว้ไม่มีใครสนใจหรือว่าอะไรแรกๆปลุกเสกเสร็จก็คือเอาไปเก็บไว้ที่กุฏิพระไม่ได้บรรจุกุนะเพื่อนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปหาคราบกุ แต่จะมีคราบดินคราบปวกคราบแมงล่านั่นเลยครับคืออ่ามวลสารธรรมชาติเพื่อนผมก็มีอ่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี บางท่านก็ให้ผมจัดส่งไปคือว่าคนที่เขาชอบนั่นเพื่อนคือว่ายืนยันการันตีว่าแท้แน่นอนต้องมีคราบดินคราบปวกแต่กล่องที่ว่าอยู่ข้างบนน่ะเพื่อนเข้าใจไหมกล่องที่อยู่ข้างบนนะไม่มีนะส่วนอันสวยๆองค์สวยๆแต่ก็จะเกิดคราบเหลืองคราบเหลืองคราบขาวที่ว่าเป็นสีทูโทนอ่าบริเวณขอบเนี่ยอ่าที่ว่าผมได้ส่วนมากด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเหลืองที่ว่าเหมือนอ่าที่ว่าไปไปดูย้อนดูคลิปผมได้ครับผมอ่านั่นแหละคือว่ารุ่นแรกนะส่วนมากองค์สวยๆก็เพจดังๆเขาก็ไป อ่าเช่าบูชาแล้วก็นำมาอ่าจัดจำหน่ายกันในเพจต่างๆส่วนผมก็ได้มาก็ก้นกุฏินะครับมีคราบดินคราบบวกแต่ที่ไหนได้มีกับมีคนชอบแบบผมเยอะด้วยทุกวันนี้ก็หาอยู่ครับผมผมก็หาอยู่อ่าอ่าส่วนด้านหลังนะอันนี้คือด้านหน้าประมาณนี้นะเพื่อนๆด้านหลัง ด้านหลังก็คือว่ามีเส้นแตกอ่าตรงนี้เนี่ยช่วงขาช่วงหัวเข่าท่านเนี่ยอ่ารุ่นสองไม่มีนะเพื่อนไม่มีนี่รุ่นสองมีแล้วก็มีเส้นแตกตรงแขนเนี่ยวงในนะอ่านี้ก็ไม่มีแต่รุ่นแรกมีนะอ่าแล้วจุดสังเกตสำคัญก็สำคัญนี่เลยขวามือเราเนี่ยดูเลยเนี่ยอ่า อ่าพี่สอทอบอกว่าจะให้ช่างแกะอันนี้คือว่าเป็นพิมพ์ใหม่แกะใหม่นะอ่าเป็นรุ่นสองนะจะเขียนว่ารุ่นสองสังเกตง่ายๆเลยนี่ตรงนี้นะขวามือเราเอาง่ายๆนี่ อ่ารุ่นสองอ่านี่ก็วัดหนองตะแก้วเหมือนเดิมอ่าตรงนี้ก็สังกติอ่าตรงชายพระเหลืองนี่ก็เลขหนึ่งเหมือนเดิมส่วนมากก็ อันนี้ก็ สองห้าห้าเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผมหลวงหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับผมนี่นะอ่าสมเด็จอ่า สมเด็จอ่าโพสมอเก้าเนี่ยเนี่ยสมเด็จใบสมอเก้านะเพื่อนนี่อันนี้คือเลขเก้าไทยนะอ่านี่นะนี่คือตำหนิพิมพ์ทรงอ่า ส่วนจำนวนการสร้างอ่าวาระการจัดสร้างคือต้นเดือนสิงหานั่นเพื่อนต้นเดือนสิงหาต้นเดือนสิงหาได้อ่าสั่งจัดทำสั่งจัดทำอ่าวัตถุมงคลสมอเก้าสั่งโรงงานปั๊มจำนวนการสร้าง หนึ่งหมื่น นั่นเพื่อนหนึ่งอื่นหนึ่งหมื่นองค์นะครับเพื่อนหนึ่งหมื่นองค์ พอดีผมมีภาพนิ่งนะเพื่อนได้จะได้สบายใจนะเพื่อนนะ ผมมีภาพนิ่งนะเพื่อนนะผมมีภาพนิ่งให้นะเพื่อน เพื่อนๆจะได้ดูแบบเออเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะได้เช่าหาบูชาไปแล้วนี่คือว่าอ่าอ่าเพื่อนเพื่อนรู้ไหมหลวงพ่ออะไรอ่าเอาบอกเอาเลยเอา วัดวัดท่าสมออ่าอ่าวัดท่าสมอหลวงพ่ออะไรครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับเป็นเกจิ เป็นเกจิที่ได้ร่วมปลุกเสกนั่นเพื่อนนี่เนี่ยปลุกเสกอธิษฐานจิตเดียวนะครับผมนี่อ่าดูเลยชัดๆเลยคือว่ายกอ่ามีการยกมีการอันนี้คือว่ามาปลุกเสกให้ในรถด้วยนะเพื่อนอ่าอธิษฐานจิตกับลูกศิษย์ท่านอีกอ่าอีกรูปหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้คือว่าปลุกเสกเนี่ยเข้มขังท่านนั่งปกปลุกเสกอธิษฐานถึงอ่าครูบาอาจารย์ของอ่าหลวงพ่ออ่า อาจารย์ของท่านก็คือหลวงพ่อกวยชุตินโลอันนี้คืออ่าหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมออ่าท่านยังมีชีวิตอยู่อ่าณตอนนี้นะอ่าท่านยังอยู่นะอ่าไปสอบถามหรือว่าท่านใดผ่านไป เขตนั้นอ่าว่าอยู่ก็ชัยนาทนะครับผมถ้าข้อมูลผิดถูกนี่คือว่าเป็นประมวลภาพการปลุกเสกนั่นเพื่อนนี่นะครับผมนี่ก็คือเกาะกล่องลังที่ว่าได้นำไปบรรจุแล้วท่านได้เมตตาจิต อ่า กำหนดจิตอธิษฐานการปลุกเสกนะท่านเพราะว่าเพื่อน เช่าหาบูชาไปแล้วเพื่อนสบายใจได้เลย อ่าว่ามีการปลุกเสกจริงนะเพื่อนนี่เนี่ยมีการปลุกเสกจริงนะนี่นะ หลวงพ่อเกาะนะวัดท่าสมอนะอ่าครูแรงนะเพื่อนอย่าล้อเล่นนะอย่าคิดว่าเป็นพระปลอมนะใครที่ไปเผยแผ่บอกว่ารุ่นสองเป็นพระปลอมเนี่ยอ่าก็ดูคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ไปด้วยนะเพื่อนช่วยช่วยแชร์ไปด้วยนะอ่าการปลุกเสกมีจริงนะเพื่อนนะอ่าผมบอกไว้ก่อนนะช่วยแชร์แล้วรู้แล้วเพื่อนๆก็ช่วยบอก อ่าสะกิดให้ คนเขารู้ว่าอ่าว่ามีจริงได้ข้อมูลมาจากอ่าช่องนายเทิงพระเครื่องจำนวนการสร้าง หนึ่งหมื่น องค์แค่นั้นไม่มีเสริมไม่มีเพิ่มบล็อกได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับผมบล็อกได้ถูกทำลายไปแล้ว ส่วนถ้าเกิดจัดจำหน่ายหมดหรือว่าไม่เพียงพอต่อการของอ่าศิษยานุศิษย์อาจจะมีการสร้างเพิ่มหรือว่าแต่ก็ต้องไปแกะพิมพ์มาใหม่นะครับเพื่อนอ่านั่นเพื่อนนะนี่เป็นการปลุกเสกนะอันนี้คือว่าปลุกเสกอธิษฐานจิตเสร็จแล้วแล้วก็มานั่งต่อที่รถนะครับผมมานั่งต่อให้ที่รถนั่นเพื่อนอ่าอ่าเพื่อนอ่าเพื่อนเคปไว้ก็ได้เคปหน้าจอไปก็ได้เผื่ออ่าไปคุยกับเพื่อนคุยกับใครอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เชื่ออ่าเอารูปหลวงพ่อเกาะให้ดูเลยเนี่ยอ้าวไปให้เขาดูเลยถามว่าเนี่ยรู้จักหลวงพ่อเกาะไหมอ่านี่อ้าว เพื่อนเพื่อนถามถามรู้คนที่ว่ารุ่นสองเก๊อ่ะเก๊ยังไงเนี่ยอ้าวนี่เพื่อนเพื่อนเห็นไหมมีการปลุกเสกจริงนะเพื่อนเคปหน้าจอไว้เลยนะจำนวนการสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นะเพื่อน หนึ่งหมื่น องค์นะอ้าวเคปไปเลยหรือว่าย้อนดูแล้วก็อ่าเคปไปเลยได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเช่าหาบูชาไปเพื่อนไม่ต้องกลัว พุทธคุณ อ่าเทียบเท่ารุ่นหนึ่งอ่าแต่ว่าการปลุกเสกไม่ได้เข้าพิธีใหญ่แค่นั้นเองแต่ว่าหลวงพ่อเกาะท่านอ่านั่งปกอ่าดึงคือว่าตั้งจิตอธิษฐานปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับผมพร้อมลูกศิษย์ของท่านนะครับผมแล้วก็พระในวัดอ่าท่าสมอเนี่ยครับผมแล้วก็อ่าลงมาตามปลุกเสกให้ที่รถอีกหนึ่งครั้งนะครับผมอ๋อแค่นี้ก็ ก็โอเคนะเพื่อนแค่นี้เออเราจะได้รู้เวลาเช่าหาบูชาไปเพื่อนๆจะได้ไปคุยได้ไปพูดได้ว่าเป็นพระที่มีการปลุกเสกนั้นเพื่อนนะอ่าอ่านี่แล้วก็มีจำหน่ายผมเหมือนเดิม ไม่แพงหลักสิบหลักสิบนะครับผมเนี่ยผมมีผมมีมีมีเพียงพอมีมีเพียงพออ่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเช่าหาบูชาผมมีให้มีมีให้อ่าโทรไลน์มาโทรมา เอฟ ซี โทรมาไลน์มาเอาไปตั้งไว้คู่กับรุ่นแรกหรือว่าอ่าเพื่อนๆท่านใดคือว่าตอนนี้รุ่นแรกอ่าชุดหนึ่งองค์หนึ่งมันก็หลายร้อยอยู่เพื่อนๆอ่าที่ว่าเอาแบบสบายกระเป๋าก็รุ่นสองก็ได้เพื่อนๆพุทธคุณเท่ากันอ่าพุทธคุณเท่ากันเหมือนกันวัดเดียวกันปลุกเสกโดยลูกศิษย์ของอ่าหลวงพ่อกวยอ่าหลวงชื่ออ่าหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับผมอ่าเพื่อนๆเหมือนกันสบายกระเป๋าเอาไปเอาไปเลี่ยมมีเพื่อนๆหลายคน เอฟ ซี เช่าไปเขาไปเลี่ยมของก็เกิดอ่าปาฏิหาริย์เกิด อ่าสิ่งที่ดีเกิดกับครอบครัวเขาชีวิตเขาแน่นอนครับผมอ่าเนี่ยลองดูลองดูหลักสิบนะครับผมหลักสิบไม่ถึงร้อยนะครับผมหลักสิบหลักสิบบาทนะครับผมตอนนี้เพราะว่าผมได้มาทำบุญได้มาหนึ่งลังตอนนี้เหลือไม่ถึงลังแล้วครับเพราะว่าผมก็ อ่าพอ เขารู้ข่าว FC เขาก็มาเช่าคนละองค์สององค์นะครับผมราคาสบายกระเป๋าครับผมร้อยหนึ่งก็ได้แล้วองค์สององค์นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจัดส่งให้ท่านเพื่อนท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปวัดนะถ้าไม่สะดวกเดินทางไปวัดเดี๋ยวนายเทิงพระเครื่องจัดให้ครับผมอ่าโทรมาไลน์มาเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปทิ้งลิงก์อ่าทิ้งเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับผมก็ add มาโทรมาสั่งจองได้ผมส่งทุกวันครับผมสมเด็จสมอเก้านี้ผมส่งทุกวันวันละกล่องสองกล่องชุดสองชุดผมส่งทุกวันนะครับผมโอเคอ่าก็เหมือนเดิมนะครับอ๋อส่วนรูปนี้นะครับผม เป็นรูปใหญ่หน่อยแต่ก็คล้องคอได้ไม่หนักนะเพื่อนเป็นอ่า ลูกศิษย์ท่านสร้างตอนปีห้าเก้ารู้สึกจะเป็นงานงานงานกับอ่าผ้าป่าสามัคคีอ่าก็ออกที่วัดนั้นเพื่อนเนี่ยมีตาวัดอ่ามีตาวัดออกที่วัดพอดีได้มาเพื่อนๆ FC เขาให้ผมมา ผมก็เอามาโปรโมทว่าถ้าเพื่อนไปเจอแบบนี้ก็คือว่าเอามา เช่าหาบูชาได้ ผ่านพิธีอ่าพระป่าสามัคคีปีห้าเก้านั้นเพื่อนเนี่ยมีตาแน่นอนครับผม อ่า อ๋ออ่าสมอเก้ารุ่นสองครับผมรุ่นสองสวัสดีครับสวัสดีครับสมอเก้ารุ่นสองครับที่เข้ามาเดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้แล้วก็ อ่า ย้อนดูได้นะที่ว่ามาไม่ทัน หรือว่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมจะอ่าอัปโหลดแล้วก็ โทรมาสอบถามราคาหรือว่าการเช่าหาหลักสิบหลักสิบบาทหลักสิบบาทไม่แพงไม่แพงครับผมเดี๋ยวก็เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบอัปโหลดให้ก็ย้อนดูหรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งคลิปไว้ก็ติดต่อสอบถามมาก็เอาเป็นว่าเข้าใจเอาเป็นว่าอ่าสมเด็จสมอเก้ารุ่นสองมีแล้วอ่าอ่ามีการปลุกเสกจริงมีวาระ การสร้างจริงแล้วก็จำนวนการสร้าง หนึ่งหมื่น องค์เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดอ่าสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ก็โทรมาติดต่อมาก็เอาเป็นว่าก็เหมือนเดิมนะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะเดี๋ยวย้อนดูได้เดี๋ยวผมจะรีบอัปโหลดให้ก็คำพูดใดวาจาใดที่ไม่ไพเราะเพราะพริ้งก็ นายเทิงพระเครื่องก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็ฝากกดติดตามนะครับผมฝากช่องเล็กๆเทิงพระเครื่องสาระแน่นอนครับผมช่องผมสาระด้วยได้สาระได้พระแท้แล้วก็อ่าได้อะไรพุทธคุณด้วยนี่คือสโลแกนของเทิงพระเครื่องครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนแชร์ไปเลยว่ารุ่นสองมีการปลุกเสกจริงนะครับเพื่อนอ่าก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะรีบอัปโหลดสำหรับเพื่อนท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะก็เดี๋ยวย้อนดูหลังได้ครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบสามนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบอัปโหลดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ